หลายคน inbox มาถามครูอิ๊ดดี้นะ ว่าไลฟ์แรกจะพูดอะไรดีไลฟ์กี่ชั่วโมงไลฟ์กี่นาทีจำเป็นไหมต้องไลฟ์ถึง 1 ชั่วโมง เอาอย่างนี้ครับ ผมจะให้แบบนี้กับทุกคนลองไปใช้ดูนะไลฟ์แรกของแต่ละคนต้องเริ่มต้นไลฟ์อย่างน้อย กี่นาทีก็ได้ โอเคไหมเพราะว่าอะไรเพราะ TikTok เขาไม่ได้ออกมาบอกว่าโอเค ถ้าคุณไลฟ์5นาทีนะจะโดนปิดไลฟ์หรือว่าไลฟ์10นาทีนะไม่มีแต่คำแนะนำสำหรับ TikTok ที่เขาบอกคือไลฟ์40 นาทีขั้นต่ำแต่อ่ะสมมติเรามาเอาตามความเป็นจริงเลยแล้วกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีพื้นฐานในการไลฟ์ในการพูดมามากน้อยแค่ไหน หรือบางคนเนี่ยไม่เคยพูดเลยมาทั้งชีวิต ลองคิดดูนะครับว่าถ้าจะมาให้นั่งไลฟ์1ชั่วโมงเลยเนี่ยโดยที่เราไม่เคยฝึกมาเลยเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมก็สำหรับบางคนก็อาจจะทำได้นะครับ แต่ที่ผมให้ไอเดียทุกคนคือไลฟ์5นาทีก่อน คืออย่างนี้ครับ คือการที่ไลฟ์5นาทีเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่า เรามาเจอเพื่อนเรามาขอบคุณ เรามาแบบทักทายกับผู้คนที่เขามากดติดตามเราแค่นี้แค่ทำความรู้จักมาแนะนำตัวมาสวัสดีเงี้ยก็ได้แล้ว แต่ก็ไม่ต้องไปโฟกัสหรือว่าคนจะดูหรือไม่ดูไลฟ์แรกครับ มันจะไม่มีคนดูอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะไลฟ์แรกมันคือการที่เราเปิดตัวว่าเราคือใคร เพราะฉะนั้นอยากเก่งการไลฟ์ให้เริ่มที่ 5 นาทีก่อน และวันต่อไปนะครับ ก็ให้คุณเริ่มใหม่ที่ 5 นาทีเหมือนเดิม และวันต่อไปอ่ะคุณก็ไต่ระดับไปเลย 6 นาที 7 นาที 8 นาทีอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะไลฟ์และพูดเก่งมากขึ้น ลองไปทำดูนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องการไลฟ์อีก หรือว่าพูดไม่เป็นติดขัดปัญหาตรงไหน อยากให้ครูอิ๊ดดี้ทำคลิปตอบกลับ และแก้ปัญหาให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะ คลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และ repost ด้วยนะครับ